วันนี้มาอยู่ในเกมทำอาหารนะครับ เพื่อน มันดู มันดูตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราเป็นคนช่วยเสิร์ฟแล้วกัน คือมันทำไงวะเพื่อน เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ นี่ปิดไฟ เปิดไฟ หยิบเลย โอเค ส่งลูกค้าคนไหนวะ คนนี้หรือเปล่า อ้าว ใช่จริงด้วย ขอบคุณนะครับที่มาช่วย เอ้ย ที่ ที่มากิน แล้วก็มา เอ้ย โทษ โทษเพื่อน แล้วก็มาล้างจาน เพื่อน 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 เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราจะล้างจานก่อน โอเค แล้วก็วางจาน โอเค อืม พวกนายทำอะไรของพวกนายเนี่ย โอ้เลอะเทอะไปหมดเลย อันที่หกอะไรอ่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วคนที่สาม เอ้ย โอ้ ไม่ทันแล้ว ต้องทำ เราจะทำอันที่หก มา หยิบอันนี้ เฮ้ย หยิบจานมาก่อน เพื่อนทำอะไรไม่ ไม่รู้เลยอ่ะ เฮ้ย โอ้โห หาย วาง แล้วก็ผัก มาวาง แล้วก็มะเขือเทศ เพื่อน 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 เดี๋ยวนะ แล้วก็เนื้อ เนื้อ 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 เนื้อเอาไปทอดก็เอ้ย อ๋อ ถืออยู่ วาง วาง ยัง ยัง ยังไม่สุก อืม ประมาณนี้แหละ แล้วก็วางต่อ เสร็จแล้วก็ อ้าว อ้าว เออ ไม่เป็นไร จำได้ น่าจะอันนี้แหละมั้ง เสร็จแล้วก็ อันนี้ อันนี้เตรียมไว้รอ เฮ้ย อันนี้หรือเปล่า เฮ้ย ใช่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  คุณ คุณหมายเลขอะไรอ่ะ คุณหมายเลขเจ็ด ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เอ้า อ้าว ตกเฉย หยิบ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 ใหม่ อย่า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 ตก อย่าตก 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 กินเลยเลยครับ เอา อือหือ คนเรานี่มันอะไรไม่รู้เรื่องเลย เพื่อน หัดมาช่วยล้างจานบ้างเพื่อน นาทำอาหารไปแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเก็บเงิน แล้วก็เก็บจาน อุ๊ยอุ๊ย อืม เหมือนเดิม เก็บจาน แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวทิ้งของไม่มีค่าไปก่อน อันนี้เอ็งไม่ใช้แล้วใช่ไหมเพื่อน ทิ้งเลย อ้าว ปิดร้าน อืม อย่างนี้นี่เอง อันนี้คือคูณสองเงินบริจาค โห บริจาคแสน แสนโลบัก ถุงอะไรเนี่ย มาทำความสะอาดกันดีกว่าเพื่อน ดูดิ เลอะเทอะไปหมดเลย ดูพวกนายดิ โอ้โห ทิ้งนะ อันนี้เบคอน ไม่ใช้ก็ทิ้ง นายนี่ ใช้ของแล้วไม่ทิ้งเนาะ ซื้อตรงไหนอะของ อืม ซื้อ ซื้อจานไม่เอานี้ดีกว่า มันกดซื้อไงวะ เฮ้ย ออกข้างนอกได้ด้วย ร้านเรานี่ โอ้โห เฮ้ย เอ้ย เตรียมตัว เตรียมตัวรอเลยเพื่อน เตรียมตัวรอเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ลูกค้ามาแล้วเพื่อน เตรียมตัวเร็ว เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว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  ลูกลูกค้า ลูกค้ายืนรอหน้าร้านแล้ว อ้าว ลูกค้าไม่สนใจ ไป ไปต่อเลย เหลือกี่คนแล้วเนี่ย วันนี้วันที่หก หน้าร้านเรานี่ก็ สวยไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ย เฮ้ยแต่ปิดประตูดีกว่า เดี๋ยวเผื่อมีโจรเข้ามา เอาปิดไม่ได้ด้วย อืม นายเตรียมรอเลยเหรอ เอ้ย นายเตรียมรอไว้เลยเหรอ วางไว้ เตรียมรอไว้ก่อน เหลือไม่กี่ชิ้นแล้ว บรรลัยแล้วไง เพื่อน ขนมปังเราจะไม่มีแล้วนะ ทำไงดี ซื้อตรงไหนอะเพื่อน มีคนเข้ามาใหม่แล้ว เพื่อนเน็ต เพื่อนสอนสอน พนักงานคนใหม่สิ เขามาจอดอะไรตรงเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวข้างในมีอะไรอ่ะ โอ้โห เพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พนักงานพวกเราไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย อ๋อ ซื้อตรงนี้ กดซื้ออย่างนี้นี่เอง มามามาเยอะๆเลย โอ้ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ ใจเย็นครับพี่ โอ้โห โอ้ ปิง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  มี มีสิบสามนะ โอ้ พนักงานเราก็เยอะเหมือนกันเนี่ย ถ้าสิ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ อุ๊ย โห เขา เขามานั่นจองเลย เอ้ย มาจองกันเยอะแล้ว เราขอทำอัน อันที่ห้าแล้วกันนะเพื่อน เออ เอ้ย เพื่อนอย่าบัง เพื่อนอย่าบัง เพื่อนอย่ามาแย่ง อย่ามาแย่งพนัก เออ อย่ามา อย่ามาแย่งหมายเลขห้าเรา เนื้อ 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 โอ้โห เพื่อน นาย นายก็เกินไป เสร็จแล้วมั้ง มา แล้วก็มาวางต่อ อ้าว เพื่อนวางต่อให้ละ โอเค ขอบคุณมาก แล้วก็ชีส ชีส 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 วางเลยแล้วกัน แล้วก็อะไรอีกนะ นี่ แล้วก็ขนมปัง ปิดแล้วก็ไปเสิร์ฟ เอ้ย ไปเสิร์ฟให้หมายคุณหมายเลขห้า อื้อหือ หลายคนเหมือนกันนะเนี่ย ลูกค้าเต็มร้านเลย ไหนนะคุณหมายเลขห้า เฮ้ย จาน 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 เนี่ยคุณหมายเลขห้า อุ๊ย ลืมไปเลย คุณหมายเลขห้าครับ เชิญทานให้อร่อยนะครับ อู้ อร่อยมากเลย ขอบคุณนะครับ ล้างจานต่อ โหหมายเลขหนึ่งไม่มีใครทำเลยเหรอเนี่ย โอ้ สงสัยเราต้องมาเป็นคนทำละ เพื่อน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 ถอยไป เดี๋ยวเราจะจานเองคุณหมายเลขหนึ่งอะ เออ แล้วก็อะไรอีกนะ โอ้ มะเขือเทศ เอ้ย ผิดอัน ผิดอัน มะเขือเทศ เนื้อ แล้วก็ทำอย่างอื่นรอเลยเนื้อเสร็จแล้วก็ ชีส โอเควางรอ ชีสเสร็จแล้ว บาร์บีคิว เอ้ย ไม่ใช่บาร์บีคิวนี่ เบคอนพูดผิดครับ ขอโทษครับ พูดผิด ได้แล้วได้แล้ว โอเค เสร็จแล้วก็เนื้อ ชีส แล้วก็ มา เอ้ย เบคอน เบคอน เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ทันแล้ว จะไม่ทันแล้ว เบคอนเสร็จแล้วอะไรต่อ เออ อะไรเนี่ย เสร็จแล้วก็มาวาง แล้วก็มะนาว หรือเปล่า ไม่ใช่แล้วมั้ง ไม่ใช่ละ แล้วก็ขนมปังอีก เออ หยิบเร็ว ไปเสิร์ฟ ไปเสิร์ฟ เฮ้ย เฮ้ย เร็ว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 อย่าอย่าอย่าขวางเพื่อน อย่า มันจะไม่ทันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอีกหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งคุณคุณหมายเลขหนึ่งอ้าว เฮ้ยเฮ้ย ร้านปิดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย